สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูน นางเงือกน้อยนะครับ กับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะ เอายังไงดี อันดับแรกนะครับ จุดไว้เดี๋ยวมันจะเกินหน้ากระดาษ อันดับแรกนะครับ วาดหน้าเป็นตัว U นะครับ ปึ๊บ ตัว U กว้างๆหน่อยเลยนะครับ ต่อมาก็วาดตาลงไปนะครับ ตาวาดเป็นเลข0มีแววตาด้วยนะครับ กะให้ประมาณเท่าๆกันนะครับ ปึ๊บ อ๋อ รู้สึกข้างนี้จะใหญ่กว่านิดนึง เราก็มาแก้นะครับ แล้วก็คิ้วนะครับ คิ้วเราจะเหมือนสระอินะครับ แล้วก็จมูก แล้วก็ปากนะครับ ต่อมาก็ เราจะใส่ทรงผมนะครับ ทรงผมก็โค้งๆไป ปึ๊บ อีกข้างหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ใส่หูด้วยนะครับ หูของนางเงือก แล้วต่อมาวาดเป็นลำตัวนะครับ เว้นตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ จะเป็นช่วงของหัวไหล่กับแขนนะครับ เราก็จะวาดลำตัวอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ขีดลงมานิดนึงนะครับ แล้วต่อมานางเงือกเราไม่โป๊นะครับ นางเงือกเราจะใส่เสื้อด้วย ปึ๊บ แล้วก็ เป็นหางนะครับ หางของนางเงือก แล้วก็ปลายหางนะครับ ปลายหางเป็นนางเงือกหางปลาทู <laughs> แล้วก็ แขน กางแขนออกไปนะครับ มือ แล้วก็ ผมนะครับ ผมของนางเงือก มีอะไรติดดี มีเป็นโบดีไหม เป็นปลาดาวแล้วกันนะครับ ติดที่หัว ก็เหมือนเป็นติดกิฟต์เนาะ ปึ๊บ แล้วก็วาดผมโค้งๆมานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นางเงือกเราจะผมยาวๆนะครับ วาดลายเส้นผมด้วย เสร็จแล้วเราก็ใส่เกล็ดนะครับ เกล็ดเราไม่ต้องวาดเยอะนะครับ มี ตรงหางก็ให้มีลายด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ อยู่ในน้ำมีฟองอากาศ บุ้ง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  บุ้งบุ้งบุ้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ์ตูนนางเงือกน้อยของเรานะครับ วาดไม่น่ายากนะครับ น้องๆหลายๆคนนะครับ หัดวาดน่าจะวาดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ เพิ่งมาชมนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกดติดตามให้เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ